ผมเปิดอย่างเป็นทางการแต่งมั้งเป็น
แต่ง
เปิดอย่างเป็น
ไงบ้าง
มั้ง
ทางการครับ
วันนี้
เราถ่ายมาเกือบ 2 ปีครับผมก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการครับแต่งมั้งครับผม
อ่า
6 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ่า
อ่า เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เล่าถึงเขาเรื่องเนี้ยเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ
เล่าถึงอะไรพระ
พระไทยมีน้องสาว
อ่า
น้องสาวจะไปแต่งกับพระญี่ปุ่น
อ่า
ครับ
ซึ่งก็คือคนนี้
ครับผมเป็นพระญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับ
พี่ชายไม่ยอม
อ่า
พี่ชายไม่
อ่า
ใช่
ยอม
หลวงพี่ชายก็ไม่ยอมตัดกิเลสไม่ขาดมาขัดขวางงานแต่งน้องสาวที่ญี่ปุ่น
เออ ครับ
โดยพา
เออ
อ่า
แก๊งลูกวัดไปด้วย
อ่
เออ
ครับผม
าทำไมถึงแบบเลยเรื่องอ่ะทำไมถึงหยิบเรื่องพระมาเล่าให้ให้คุณผู้กำกับ
เอ่อ คือจริงๆผมว่ามันน่าสนใจตรงที่มันแบบพอมันเป็นคนละนิกายอะครับแต่ความเชื่อคนละอย่างเพราะมันเป็นพุทธศาสนาเหมือนกัน
อ่า
แต่ของพระญี่ปุ่นมันเป็นเซน
อ่า
เขาแต่งงานได้เขามีแฟนได้มีครอบครัวได้ กินข้าวหลับเพลได้
ประกอบอาชีพได้
เออ
ประกอบอาชีพได้มันมันทำอะไรได้หลายอย่างครับมันต่างกันอะไรเงี้ยมันก็เอาเรื่องความเชื่อกับความสัมพันธ์ความรักครอบครัวมารวมกัน
อ่า
พอมันต้องพูดถึงเรื่องอ่ะพูดถึงคนก็ยังมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยเนาะ
ครับ
แล้วในหนังมันมีความระมัดระวังเรื่องนี้ยังไงบ้างมากน้อยยังไงบ้างพระไทยก็ได้
พี่เบ
พระไทย
ยังไงดี
ไม่น่าจะได้ระวังเท่าไหร่ เป็นหนังตลกครับผม
เออ
อ่า
ก็เลยก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าเรานำเสนอในแง่มุมที่มันน่ารักน่ารักดีๆมากกว่าครับ
ใช่ เราไม่ได้ไปจิกกัดไม่ได้ไปแหย่ไม่ได้อะไรครับ เราก็พูดถึงมุมมองของแต่ละคนมากกว่า แล้วก็แต่ละศาสนาเราไม่ได้ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
อ่าอ่า
แล้วน้องสาวค่ะ คนที่ไปแต่งกับพระเป็นไงบ้าง character ในเรื่องออกชื่อออมเหมือนกัน
ชื่อออมเหมือนกันบังบังเอิญที่ชื่อออมเหมือนกัน
แต่เรื่องนี้ถ่ายก่อนนะ
ใช่แต่เรื่อง
ใครก่อน
เรื่องนี้ถ่ายก่อน
เออ อ่า
ถ่ายประมาณปีครึ่งแล้ว
ใช่ถ่ายนานมากแล้วค่ะตั้งแต่แบบเราแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ character ก็ไม่ไม่ได้ไกลตัวเองมากนะค่ะ
อ่า
ก็เป็นสดใสร่าเริงดี
อ่าเห็นบอกว่าออมก็ไป cast ปกติเลยตอนนั้น
ไป cast สองรอบเลยนะตอนนั้นต้องไปพูดภาษาญี่ปุ่นให้เขาฟัง
อ๋อ
เออ แล้วเขาก็แบบ
แล้วโกหกไหมโกหกไหมที่นู่น
โกหกด้วยโกหกบอกว่าอะไรนะเราเรา
พูดญี่ปุ่นเป็น
พูดไม่เคยเรียนญี่ปุ่นซึ่งมันคือเรื่องจริงแต่เรามันแบบเด็กน้อยไงถูกไหมมันอาจจะลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเขาเอาคุณครูมาสอนเราอีกทีหนึ่งอยู่ดีค่ะใช่แล้วก็เราก็ทำได้ทุกอย่างผ่านไปด้วยความราบรื่นค่ะ
อ่าโอเคโอเค อ๋อ
spoil ได้ไหมคะ จะเป็นยังไงอะคนแต่งงานกับพระ spoil ได้ไหม
spoil ไม่ได้ต้องไปดูเอง
เออ
จริงๆหนังแนวนี้คือ comedy กับดราม่า
มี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 ดราม่าก็มีมี comedy แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
comedy
อ่า
comedy ก็เป็นกลุ่มของพี่แจ็คพี่โอมแล้วก็ลุงลง
อ่า
ส่วนกลุ่มสายดราม่าพี่น้องอ่ะ
ค่ะ
เอ่อ
พี่น้องพระเออ
พี่น้องเขาเกิดมีปัญหาเกิดมีเรื่องของทำได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
แต่สายตลกก็ก็มีสามคนติดตามพระอยู่แล้ว
เออ
อ่า
อ่า
มันตลกไปสุดถึงขั้นไหนฮะลง
ถึงขั้นที่ถึงขั้นที่ ไม่รู้เขาจะตัดทิ้งหรือเปล่าถึงขั้นที่ถึงขั้นที่ลุงลงแก้ผ้าเล่นอ่ะ
เออ
แก้หมดเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าไปบอกลูกนะมันห้ามแล้ว
โอ้โหลุงลง
โอ้ ยสัปดาห์ไม่รู้
เรียบร้อยแล้ว
ลงไม้ด้วย
เลยอ่ะ มันต้องขึ้นในจักช่องบ้างแหละ
เมียไม่วะเมียปล่อยอยู่แล้ว เมียปล่อยอยู่แล้วแต่ลูกอะเขาเคยจับ
เออ
จับจับเข่าคุยกันว่าตั้งอันนี้ต่อไปห้ามแล้วนะเพราะมันเคยมีเรื่องไอ้พนยะหนึ่งเรื่องแล้วก็ผีตาโบ
แห่งชาติ
อีกหนึ่งเรื่องที่เราแก้ผ้าทั้งตัวเลย
ก็คือคือแก้บ่อยๆนั่นแหละ
แล้วลูกก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วนะพอแล้วนะจบแล้วนะ
อันนี้ก็คิดถึงลูกแล้วนะ
แล้วเนี่ยกูก็แอบเล่นอีกอะมันก็โบอะแหละแสดงว่าแฟนๆจะได้เห็นซิกแพค
หรือจะหนี เออ ถามว่า เห็น
อะไรนะ แฟนๆจะได้เห็นซิกแพค
เฮ้ยน่าลง
ไม่ใช่ที่
เออใช่ใช่
เขาไม่ได้ถ่ายข้างหน้าเขาถ่ายผ่านหลังเออแต่
เขาถ่าย อ๋อ
แต่แต่ข้างหน้ามันไอ้พวกนักแสดงมันเห็นหมดไง
อ่า
เฮ้ยแต่แต่ทุกคนเห็นอย่างนี้นะลงมีซิกแพคนะครับ
เออใช่
จริง ๆ นะน่าลงมีนะ
ก็คือเรียกว่าเรื่องนี้คือดูก็กำไรแล้วใช่ไหมคะ
ดูก็กำไรแล้วแต่ว่าขอบล็อกบล็อกลูกกูหน่อย
เออ
ปิดการปิดการมองเห็น
ปิดกั้นปิดกั้นการมองเห็นของของเฟิร์นหน่อยมันเดี๋ยวมันก็เรียกกูอีกอะไรอย่างเงี้ย
ลุงลงเขาโชว์ซิกแพคฝั่งนี้ครับ โชว์อะไรครับ
แจ็คโชว์อะไรแจ็ค
อ๋อ
เออ
แจ็คเข้ามาสู้ไหมสู้ไหมมาเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
ก็จะมีความเป็นแบบ ความแปลกใหม่ในความน่ารักอะครับ ของหนังอะครับผมแล้วก็
เอ้ ย
น่ารักยังไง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 
น่ารักยังไงเหรอครับ
ตะปุตะปี้ยังไง
ต้องรอไปดูนะครับผม
เรื่องเรื่องนี้ไงที่มันขอเมียแต่งงานเรื่องนี้แหละ
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า
ไปถ่ายที่ญี่ปุ่น
ประหยัดงบด้วยอะครับ เพราะว่า ใช้งบกอง ใช่ครับงบกองครับ แล้วก็โดยมีดารามาร่วมงานมันก็ลงตัวดีครับ
เออ good idea
อ๋ อ
good idea
พวกผมเป็นเครื่องมือคุณเหรอ
ใช่ครับ
เออว่ะไม่ได้คิดเรื่องนี้นะ
เออว่ะ
ต้องการตลาดดีๆนะครับผม อะไรนะ
ไม่ใช่ทะเลาะก่อน
ทะเลาะก่อนทะเลาะก่อน
ทะเลาะอ่ะก่อนหน้าสองวันเนี่ยโรงแรมเดียวกันเลย
เออ
อ่าก่อนหน้าสองวันเมียลุงลงเธอเธอเธออยู่ในห้องเธอเธอนะแจ็คกับใบหม่อนน่าจะ
เดี๋ยวมาข้างบ้าน มาข้างบ้าน
เธอ
ทะเลาะกันนะ
เธอ
เปิดประตู
ปลาข้างบ้านเนาะปลาข้างบ้าน
เพราะเพราะเมียเพราะเราก็เปิดไปดูดิมันทะเลาะอะไรเราจะได้เคลียร์ไง เปิดไปดูไอ้แจ็คเขาจะแม่งไม่ฟังกูเลยเนี่ยที่ที่ที่ตอนนั้นอ่ะ แล้วก็ไอ้
เล่นสุด
ลูกมันอ่ะไอ้คากิอ่ะก็ตอนนั้นเลยคืนนั้นเลย
โอ้
จัดเลย
แจ็คพูดจริงปะเนี่ย
ติดเลย
อ่า
อะไรนะ
ชื่อญี่ปุ่นนี่เอง
เอ๊ะ
อ่า
อ่ะไปนับเดือนได้เลยไปนับเดือนได้เลย
แสดงว่าเรื่องนี้สร้างตำนาน
เริ่มละใช่ครับ
อ่า
แจ็คอะสร้างตำนานกับเรื่องนี้เลยเรื่อง
ใช่แล้วก็คากิก็หน้าเหมือนพี่เป้อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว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 
หยอกหยอกหยอก
อย่างวะ
หยอกหยอกไม่คือต้องบอกว่าเราเราทำอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้เพราะว่าจริงๆทีมงานก็น่ารักหมดเลย
อ่า เออ
แต่งมั้งอย่าแต่งมั้ง
เออ ก็แต่งมั้งจริงๆไง
อ่าก็อยากมั่ง
ใช่ใช่ใช่จัดละมั้งอะไร
จะ
อะไรปะ
ใจแล้ว
จัดเลยมั้ง
เออ
อยู่ได้เนอะลูก
กับแบบเนี้ยอยู่ได้ใช่ไหมลูก
ก็วันวันๆหนูก็อยู่แต่อย่างนี้แหละค่ะพี่ชาย
เออ
เธอแต่งเต็ม
ชะกันอย่างนี้
อยู่ในกองอะ
เนาะแจ็คกะลินแต่งเต็ม
เออ
อยู่อย่างนี้เลยนะมีออมผู้หญิงคนเดียวนะ แล้วอันนี้ก็คุยเรื่องลามก
เออ
คุยเรื่อง sex toy ไปซื้อที่ไหน
เออ
ในเรื่องในเรื่อง
ไอ้นี่ก็นั่งฟัง
เออ
เขาคุยกัน
แจ็คกะลินแต่งเต็มไปอะแจ็คกะลินแต่งสวยมากเลยอะ
ไหน
แต่งสวยแต่ง
แจ๊กกะลีนเหรอ เคยเคยไปนอนบ้านกูแล้วเมา
เหรอ
เคยไปนอนครัวลุงลง
โปรโมทหนังก่อนโปรโมทหนัง
เราเราเล่นมีดนักข่าว
เออ
ก่อน
เหรอ
เออ
แต่งมั้ง
โปรโมทหนัง
มั้งที่แปลว่าพระนะ พระนะ
เออ
แต่งมั้ง
แล้วแล้วเป็นไงบ้างตอนเล่นตอน
มันหลุด
มีหลุดมีอะไรบ้างไหมอยู่กับแบบ
มันหลุดยังไงไหม
the gang แบบเนี้ย
หลุดตลอดเข้ากับลุงลงหลุดตลอดไม่มีสิ่งไหนไม่หลุด
เออ
มีโดน ใครฮาสุด โดนมัดอยู่อย่างนี้โดนมัดอยู่อย่างนี้ก้มหน้า
อืม
เพราะเขา
อืม
เขาเลี้ยงเรายังไงน้องออม
อืม ใจเย็นเดี๋ยวมันหิว
เขาดูแลเขาดูแลเลยไงในกอง
ดูแลก็ก็ก็ดูแลเหมือนน้อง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 สาว
อ่า
น้องสาว
เขาทำแบบแอนิเมชันด้วยนะ
ค่ะไม่มี
ใครแกล้ง
อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่มีใครหยอก ใช่
อ่า
น้องออมส่วนใหญ่เราซึมซับอะไรเข้าไปบ้าง
ซึมซับแต่เรื่องราวดี
อ่า
อาทิเช่นมีเรื่องราวดีๆอาทิเช่น
ๆจำแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอย่างเช่นเอาที่ค่ะพาพาเราไปวิ่ง
ก็มีบ้างก็มี
พาไปออกกำลังกายใช่
ใช่ พาไปกินซูชิอย่างเงี้ยวันเนี้ย
เอาไปช้อปปิ้ง
พาไปช้อปปิ้งใช่
ครับ
เออ
พาไปช้อปปิ้ง
ที่พูดมาไม่มีเรื่องของการทำงานเลย แต่เป็นเรื่องของวันพักซะมากกว่า
น้องโอมครับ
เป็นยังไงบ้างครับผลงานเรื่องนี้
สนุกมากครับ
โอมบอกว่าไม่เยอะอยากขอสักบทเพลงหนึ่ง
เออ
เฮ้ย โอ้โห
ไหนๆแล้วโปรโมทเพลงไป
เคลียร์เลย
คุยแล้วเธอไม่รักครับ Yellow Skirt
เฮ้ย โอ้โห
โยโย่โย่
พาไอ้ที่
อ่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ โอมคือ
ใช่
นักร้อง
AKA Yellow Skirt
เหรอ
อ่า
เออ
ไม่ใช่แก๊งโอริโอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
แค่นี้เขาอ่อนหวานมากนะ
นอนก่อนนะครับนอนนอน
อะไรอะไรอะไรนะโอ้
ฝาก อ่า
ค่ะ
แต่งมังแต่งมัง
คมๆเลย
เรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนตั้งใจกันมากๆ ฝากด้วยค่ะ ภาพยนตร์เรื่องแต่งมั้งนะคะ เข้าโรงภาพยนตร์วันที่ 6 มีนาคมนี้ค่ะ
ครับผม พูดเหมือนกันเลยได้ไหม
เอาไปเลย
ได้ครับ
ฝากฝากแต่งมั้งด้วยนะครับผมมีนาคมนี้ครับผม
อ่า
พี่เฟย
ครับเอ่อ
คนอยากรู้แหละคนแต่งพระได้จริงหรือเปล่า
ก็อยากรู้ไหมครับว่าจะได้แต่งหรือเปล่านะครับ ไปดูได้เลยนะครับ 6 มีนาคมนะครับ ในโรงภาพยนตร์ทุกโรงครับ ฝากด้วยฮะ สนุกแน่นอน ผมบอกเลยตลกแน่
ได้
เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ